ชมคะช่วงเข้าหน้าฝนแบบนี้นะคะส่งผลให้พี่น้องชาวเหนือแล้วก็ชาวอีสานเนี่ยกำลังออกตามหานี่เลยคุณผู้ชมเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบเพื่อเอาไปขายราคาสูงถึงกิโลละ800 บาทเลยนะคะว่าแต่เห็ดเผาะทำไมราคาถึงสูงขนาดนี้ต้องตามไปหาคำตอบกันค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะบริเวณถนนเถินลำปางฝั่งขาเข้าตัวเมืองลำปางเนี่ยก็จะเจอกับชาวบ้านนำเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบเนี่ยมาวางขายจำนวนมากเลยเพราะว่านี่เป็นช่วงโอกาสทองที่ชาวบ้านเนี่ยยิ้มรับทรัพย์กันยกใหญ่เลยนะคะจากการสอบถามนางเมืองนะคะเป็นชาวบ้านบ้านหาดปูได้อยู่ที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนี้นะคะก็เล่าให้ฟังว่าช่วงนี้เนี่ยเริ่มเข้าหน้าฝนค่ะคุณผู้ชมมีฝนตกลงมาในพื้นที่ติดต่อกันนานหลายวันเลยทำให้ในป่าชุมชนเริ่มมีเห็ดเผาะรุ่นแรกของฤดูฝนโผล่งอกออกมาจากพื้นดินแล้ว ชาวบ้านเขาก็เลยตื่นตั้งแต่เช้ามืดเลยคุณผู้ชมเตรียมอุปกรณ์เตรียมตุงเตรียมถุงไปให้ดีนะก็เดินทางเข้าป่าเพื่อไปตามหาเห็ดเผาะจนถึงเที่ยงวันน่ะ ถึงจะกลับออกมาจากป่าได้ไปครึ่งวันเลยนะคะเห็ดเผาะที่หามาได้นะคะส่วนหนึ่งเนี่ยชาวบ้านเขาจะแบ่งไว้แล้วแบ่งไว้รับประทานแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็แบ่งไว้วางขายตามริมถนนกันเองโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเน้นย้ำแบบนี้ค่ะ ทีนี้นางเมืองเนี่ยก็เล่าต่อนะคะว่าเห็ดเผาะเนี่ยที่ชาวบ้านหามาได้ช่วงนี้คุณผู้ชมคือเป็นเห็ดรุ่นแรกนะคะที่จะอ่อนแล้วก็หวานนำไปประกอบอาหารได้อร่อยมากๆเลยส่วนราคาขายช่วงนี้นะคะอยู่ที่ลิตรละ280 บาทพ่อค้าแม่ค้าบางคนเนี่ยก็จะขายได้ตั้งแต่10 ถึง 20 ลิตรต่อวันเนี่ยเขาสร้างรายได้เข้าชุมชนได้เป็นอย่างดี ทีนี้ทีมงานเรื่องดีๆทั่วไทยของเราพาคุณผู้ชมไปไขข้อข้องใจว่าทำไมเห็ดเผาะถึงมีราคาสูงขนาดนี้คุณผู้ชมดูกันเลย 1. เป็นของหายากค่ะแล้วก็ต้องใช้ความชำนาญในการหา 2 นะคะเป็นเห็ดที่ขึ้นเฉพาะป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรังป่าแบบนี้เนี่ยมีเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานของไทย 3 ค่ะตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันคุณผู้ชมเพราะว่ารสชาติมันอร่อยจริงๆอะค่ะเนื่องจากว่าเห็ดเผาะผิวข้างนอกมันจะกรอบข้างในจะมันแล้วก็นุ่มสามารถทำอาหารได้หลากหลายเมนูและข้อที่ 4 สำคัญมากนะคะเพราะว่ามีสรรพคุณทางยาช่วยบำรุงร่างกายรักษาอาการช้ำในลดอาการบวมหรืออักเสบและก็ช่วยแก้ร้อนในได้อีกด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะชาวบ้านยังบอกด้วยนะคะว่าช่วงต้นฤดูเห็ดเผาะนี่นะคะก็มักจะมีราคาสูงนั่นหมายความว่าต้นฤดูฝนนั่นเองเห็ดเผาะมีราคาสูงมากเลยเพราะว่าใครๆก็ตามหากันอยากได้นะเนื่องจากว่าเป็นเห็ดอ่อนน่ะถ้าเป็นช่วงปลายฤดูฝนเนี่ยราคาก็จะถูกลงและแม้ว่าราคาจะสูงนะคุณผู้ชมแต่ว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ